มาครับกลับมาพบกันในเกม The Walking Dead part ที่ 3 แล้วนะครับ part นี้เราจะกลับมาช่วยผู้หญิงที่อยู่บนอพาร์ตเมนต์ห้องข้างบนนะครับแล้วตอนนี้เราต้องทำอะไรวะ เฮ้ย อ๋อ เก็บได้ อ๋อหมอนครับ
Good luck smothering them to death.
That's not really what I have in mind.
ฝั่งนู้นไปได้ มีผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะนี่ติดอยู่บนห้องข้างบนนี้ รถ
I wonder if there's anything in the pickup.
อ๋อ มีของอยู่ในรถด้วย เปิดรถได้ไหมวะ
I wonder if there's anything in the pickup. Get out your gun.
But the noise.
Just follow my lead. Stay right behind me.
เดี๋ยว ตามหลังคุณมา โอ้ อ๋อหมอนเอาไว้ทำงี้เอง
That was sick.
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน ไปต่อครับ ต้องเงียบที่สุด มีอะไรอยู่ในรถวะ อะไรอะ สปาร์กิ้งปลัก หัวเทียน โอเค อันนี้เกียร์นะครับ ทำอะไรกับเกียร์
It's a sparky thing.
Spark plug. You should hold on to that. Could come in handy.
เอาไงดีวะ มันต้องฆ่าตัวซ้ายนี่ก่อนอะดันรถ
It was awesome.
ดันรถชนเลย กลับมาที่รถปิกอัพคันเดิมแล้ว
I wonder if there's anything in the pickup.
เอาหัวเทียนเปิดยังไงอะ รอก่อน
Let me see the spark plug.
ฉันมีความคิดดีๆแล้ว
Porcelain inside these things turns car windows to tissue paper.
ทำอะไร อะไรวะน่ะ เอ้า ได้ยินไหมเนี่ย เดี๋ยวนึกว่าจะได้ยินอุตส่าห์เงียบมาทั้งเกม
That could scramble a brain pretty good.
That's exactly what I was thinking.
เราต้องไปจัดการในตัวนั้นก่อน จะเอ๊ะ ทำไมวะ ต้องเดินไปหลังรถเหรอ เฮ้ย เฮ้ยมันหันมา โอ้ตกใจหมดเลย มีหันมาด้วยเหรอ เอาไงต่อ เฮ้ยมีตัวนี้ด้วย เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเอาใหม่ ทำไงดี เฮ้ยมีผิวปาก มาครับ มาแล้ว เตรียมตัว เฮ้ยจื้อเอ้า เฮ้ยจิ๊บ ไปครับ เฮ้ยขวาน อะไรพ่อหนุ่ม ทิ่มหัวแม่งเลยนี่ไงอ้าว แค่หลุดเข้าไปทั้งอันเลย
Dude, where'd your weapon go?
Into that ice pick-sized hole.
<laughs> Holy shit.
โอ้โห
It's cool. Now we've got this.
Are you two done?
นี่ ได้ขวานแล้วครับ
Two more.
That should help.
สองตัว อะไร
Why don't you guys lag behind just in case this goes to hell?
Okay,
เราเดินขึ้นไป หลายคนไม่ได้
we'll be right behind you.
โอเค เดี๋ยวฉันดูอยู่ข้างหลังให้ แต่ฉันระวังหลังให้นะครับ เมื่อกี้บอก ปล่อยกูขึ้นไปคนเดียวนะ ยังไง ยังไง กลับได้ไหมเนี่ย มา ไหนๆก็มาละ อึด อึด ฮะ เอ้า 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 ทำไง สับแม่งเลย มาอีกตัว มา เดี๋ยวมาสิ เดี๋ยวมาสิ เอา สับ ขอหลุดเลยเมื่อกี้
Rat.
Hello in there. We're here to help.
มีใครอยู่ข้างในไหม
Please just go away.
เรามาช่วย
Let's go, guys.
ไปให้ พ้น
In a minute. If you open up, we can take you somewhere safer.
รอแป๊บนึง
We've got a group in town.
No, no, no.
She's in trouble.
Please,
ไม่
no.
Miss, we're coming in.
ฉันจะพังประตูเข้าไปนะ อ๋อ ขวานครับ สับ เปิดไม่ได้ ถีบแม่ง เลย
Stop, just stop!
หยุดหยุด ฉันจะออกไป
I'm
แล้ว
coming out.
You're hurt.
Oh, God.
เธอเจ็บนี่ โอ้พระเจ้า
I said stay away.
We need to get you help.
It's too late for that.
ต้องการให้เรา ช่วยอะไรไหม
Guys, she's been bitten.
ไม่ทัน แล้ว
What?
I told you, I said go away! I'm bit!
ฉันโดน กัด
But you wouldn't just leave.
ไม่อยากเป็นแบบพวกนั้น
Let's calm down. You could be fine.
I won't be fine. My boyfriend was bitten. You get sick and you die, and you come back and you kill anything you can find.
ฉันรู้มันต้องเป็น อะไรแฟนของฉันก็เป็น เหมือนกัน อ๋อ
You have a boyfriend?
Glenn?
I don't want that. It's not Christian.
แฟนของเธอเหรอ
Please, just leave me. Please go.
Okay, we'll leave. Just try to take care of yourself for whatever time you have left.
อ่ะมองปืน
You have a gun.
เธอมีปืนนี่
So?
Can I
แล้วไง
borrow it?
ฉัน ขอยืมมันได้ไหม
What do you mean, borrow?
ยืมเหรอ
Give it to me? I can just,
เอามาให้ฉันเถอะ
end this, and then
เอามาให้ฉันเถอะฉันจะได้จบเรื่องนี้
there's no problem.
Whoa, whoa, whoa.
Please,
เฮ้ย อย่า พึ่ง
I don't want to be one of them.
ขอร้องอ่ะ มันเป็นทางเดียว
They're satanic.
We can't let you do that to yourself.
เราจะไม่ส่งปืนให้ เธอ
Then do it for me!
We need to get going.
เราจะไปแล้ว
Give it to me, please!
เอาส่งปืนมาให้ฉัน
This is crazy.
Please, step back.
เธอบ้าไป แล้ว
It's just 2 seconds, just one bullet, and I can be with my family, and it'll all be fine.
ถอยหลังกลับ ไป โอ้
Miss.
Back up,
อย่าหยุด
please!
เอ้ย เออ เอ้ย เสาหัก เออ โอ้ย อ้าว ใครได้ปืนโอ้
Whoa, take it easy. We just want to help.
ทำอย่างนั้นไม่ดี
You can't.
Miss, just relax now.
อย่า ใจเย็นก่อน
You need to think this through.
เดี๋ยวมี ทางเลือกอื่นอยู่
We'll find you a doctor. It'll be okay.
เรามีหมอนะ
Let's all just...
จะทำให้เธอหายได้
No! No!
ไม่ โอ้โห กูขึ้นมาช่วยทำไมวะเนี่ย อ้วกแตก
Let's get out of here.
เราต้องไปจากที่นี่ โอ้โห
Here they come!
บ้าเอ้ย มาทางนี้ เสียงปืนเมื่อกี้
Get in!
แห่มาเป็นขโยงเลย ไป ทีนี้เรามีรีโมท มีรูปภาพ มี เราต้องทำไงวะ เราต้องไปหากุญแจก่อน part ที่แล้วเรามีไอ มันชื่ออะไรนะ ไอพ่อของอีนั่นอะที่มันเป็นโรคหัวใจอะเนี่ย เราต้องไปหายามาให้มัน โดยมี แต่เราไม่มีกุญแจห้องยา ตอนนี้เราอยู่ในร้านยานะครับ เป็นร้านของลีเอง นี่เราต้องมานี่
How we doing?
Good. Want to go have a look around outside?
Let's have a look around.
Okay.
โอ้โห เพียบ ทำไงดีวะ
Those TVs are on, and I'm sure they're making a lot of noise behind that glass.
เปิดประตูด้วยใช้รีโมทเปิดได้เหรอ
Nope.
โอ้บ้าขวานล่ะ นี่ไง ขวาน ตาม
Awesome. Now to distract those things.
เสียวจัง เราต้องทำอะไรอย่างนี้เหรอเนี่ย
Carefully.
ไอ้เหี้ยแล้วถ้ากูเปิดออกไปแล้วมันเอาเข้ามานะ เอ้ยเบาๆลีเบาๆ เออ หันหลังไปหันหลัง ก้อนหินหยิบได้แล้วนี่หว่า ทำไงอ่ะ ให้กูเอาก้อนหินมาปาหัวใคร อ๋อนี่ไงนี่ ก้อนหินปาร้านทีวีครับ เหมือนหนังเรื่องเออเหลอเลย เออ อ้าวต๋องทำไมทำอย่างเงี้ย ไอ้ต๋อง <laughs> หนังเรื่องเออเหลอ ไปดูทีวีกัน ไงล่ะมึง
Now's the time.
ตอนนี้แหละ ไป มีขวานด้วยครับ ได้ขวานกลับมาด้วย
Be careful. Keep an eye out, will you?
เขาเรียกว่าอะไรนะ ดูต้นทางให้ด้วย
Hey, bud.
เฮ้บัส
I don't know what happened to Mom and Dad, but
ฉันไม่รู้ว่าเกิด อะไรขึ้นกับนายแต่
I know if you were there, you would have died for them. So, yeah.
อ๋อ นี่มัน
I'm gonna assume that's what happened.
เป็นญาติของลีครับ
Give me a second.
เรามีเวลาไม่มาก ฉันรู้แล้วนะ ฉันจะจบ เรื่องนี้เดี๋ยวนี้
I got to do this now, man. I got to do this.
นี่ไง กุญแจอยู่ไอ้นี่นะครับ ต้องสับหัวญาติตัวเองเนี่ย ตาย รู้เรื่องเลย เอ้ยเฮีย ดุ้งเลยกูยังไม่ตายอีก ตายยากเหลือเกิน เรียบร้อยยัง เรียบร้อย ยัง อ๋อนี่เมื่อกี้มันบอกอยู่ว่าเป็นญาติของลีเป็นพี่หรือน้องกันเนี่ย โอ้สับหัวแต่แรกก็ตายแล้วลี
God.
พระเจ้า
There we go.
ไปเราต้องไปละ
Holy crap! Run!
โอ้ วิ่ง อ้าวไอ้เหี้ยมึงไปตะโกนเรียกมันทำไม ไปแล้ว
Man, that was close.
But we did it. It's all that matters.
เธอใกล้ นายใกล้ผู้ชายคนนั้นมากเลยนะ กูแปลผิดปะวะ
I've got the keys.
Great.
เราได้ กุญแจมาแล้ว
God, you're amazing. Let's get in there.
เจ๋ง เป็นเรื่องที่ดี ตอนนี้เราจะมาเปิดประตูกันครับ เราได้กุญแจมาแล้ว เอ้า
Oh no.
Shit.
We gotta hurry.
โอ้ว่าเอ้ย เราต้องรีบเลย เอ้า เสียงสัญญาณการขโมยดัง ชิปหายแล้วดิ โอ้โห มีไขควงด้วย สงสัยตัวนี้จะเป็นช่าง โอ้โห มาครับ เสียงตามสาย ร้านเฟอร์นิเจอร์ โอ้โห นี่แห่มาหาเราเนี่ย เพียบเลยทีเนี้ย บันไลแล้ว
Doc, come on, baby, time to go.
I'm gonna get the truck pulled up round back.
ไป
Do it fast.
พาเด็กไปก่อน
I gotta get my dad out of here.
I don't plan on dilly-dallying.
จะพา
Honey, take Duck into the office and barricade the living hell out of the door behind me.
พ่อของฉันมาก่อน
Glenn, when you hear me honking in the alley, start getting people out of here.
You got it.
Doug, Carly, and Lee, you guys make sure our defenses stay up till then. And Lee, I better take that axe in case I run into any of them on the way to my truck.
โอ้ มัน
Here you go.
ย้ายเด็กกับผู้หญิงไปก่อนนะครับ
Shit! You three, get on it!
ส่วนผู้ชาย
I'll get back as fast as I can.
ระวัง หลัง
Stay away from the windows.
ดันประตูไว้ หน้าต่างด้วย คุณต้องทำอะไร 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 อ้าว ไอ้เหี้ย คุณต้องมาปิดช่วย
Hey, Lee, if we don't make it through this, you should know that
เฮลี นายรู้ใช่ไหมว่า เรา
you're a great guy.
กันมันได้ไม่นาน
Shut up, Doug.
Doug, if we don't make it through this, you should know.
เงียบไปเลยนะ มึงมาท้ออะไรตอนนี้
I should know what?
Huh?
มีความคิดดีๆไหม
Shit!
เอ้า มาแล้ว
Are you sure?
ไป
Oh, shit! Okay, then.
โอเค
Clementine, can you look for something to stick in between the handles? Something real strong, okay?
Okay.
เอา
Clementine, did you find anything?
Nothing! Wait!
เจอไหมเคมันไทย
That window is screwed.
ไม่เห็นเลย
Go!
ให้เคมันไทยไปหาอะไรสักอย่างเลย เมื่อกี้ผมดูไม่ทันเอ้ย ทำไง เออ เออโอ้ได้แล้ว
I found something!
โอ เค เอาปิดประตูไว้ เอา บ้าเอ้ย โอ้โห เอาไงวะเนี่ย โอ้โหเลือกผู้ชายครับผู้หญิง ไม่ต้องสืบครับผมเลือกผู้หญิง โอ้โห รับไป ปัง ปัง โอ้ โห ลากไปแล้ว แล้วมันจะไปดันทำไมโอ้พระเจ้า
Oh my God.
Let's go!
ไปได้แล้ว
They got Doug.
เอาโดนอีกแล้ว
They...
You gotta move!
เหยียบแม่งเลย เหยียบแม่งเลยเอา ที่หัวมีไขควงได้ตัวนี้เนี่ย หนีแล้ว
Not coming with this, you son of a bitch!
ที่นี่ไม่ใช่ที่ของแก เอ้าต่อยกูอีก อะไรวะ มึน เฮนรี่มาโอ้โห
I'm not letting somebody else get eaten today. Especially a good friend.
ขอบใจมากเพื่อน ทำไงปิดประตูแล้ว เอ้า เดี๋ยวงงไปหมดแล้ว ไอ้เฮียแล้วมันต่อยกูทำไมเนี่ย เอ้าเฮียตกใจหมดเลย กูนึกว่าตื่นขึ้นมาได้ ศพของผู้หญิงคนนั้นยังอยู่เลยครับ
Oh man, Clementine, it was so awesome.
เหมือนเราจะต้อง ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะ นี่ไงรูป น่าจะเป็นน้องชาย เอ้า มีเสียงปืนด้วย
Hey, Lee, do you have a second?
เฮ้ย
My dad would be dead if it weren't for you.
That guy Doug is dead
ลูกฉัน ไอ้พ่อฉันรอดตายเพราะคุณ
You can't be like that. You're only one man.
I don't know.
We're lucky to have you.
เราโชคดีที่มีนาย
I hope that's the sound of us winning this thing.
Me too.
This motor inn's pretty damn defendable. We block off the entrances with some cars, keep someone on watch.
ตอนนี้เรา กำลังจะตั้งค่ายอยู่ที่นี่นะ
We can stay here until the military rolls through.
ครับ
I actually agree with that plan.
Me too.
We got beds, we got water, and most importantly, we got light. There are worse places to call home.
Yeah, you're right. You know, guys, I think it's going to be okay.
อ้าวเหี้ยไฟดับ
I thought we'd be fine if we survived the walkers. Never expected they'd starve us out.
I want you to have this, okay? In case you or Clementine starts feeling weak.
You don't owe me anything, Carly.
อ๋อนี่ตอนต่อไป
Clementine.
I'm really hungry, Lee.
We gotta get food, Lee. Soon.
Howdy, I'm Andrew St.
เหมือนเรากำลังจะ
John.
ขาดแคลน
We're from the St. John Dairy.
อาหารนะครับ ในภาคต่อไปนี้
I never did thank you for saving Duck from the walkers back at Hershel's farm.
แล้วเรา ก็จะไปเจอกับ
Something's coming, Lee.
ที่ป้า
There's gonna be a war.
The walkers don't worry me as much as the bandits.
You fucked with us! Now we're gonna take what we want! There's too many of them!
มียิงปืนด้วย
You never liked my dad. Even back at the drugstore when everyone thought Kenny's kid was bit, you went out of your way to side against him.
แตกคอกันจากข้างในด้วย
No more, please! No more, please! Please, please!
Thewalkingdead Episode 2 โอ้โห ดีค่าคนทั้งเป็นแล้วนะ อย่าเพิ่งลุกไปไหน หนังยังไม่จบนะครับ